สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่เช้าได้ยินเสียงไก่มันฮ้อง กระเติกตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง วุ่นกับลุกมาแต่ว่าวุ่นบ่กล้าลงมาบ่เปิดประตูเบิ่ง พอแจ้งก็เลยมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยไก่น้อยกำลังบ่ได้เก้าโตวแมวเอาไปกินอีกแล้ว สี่รุ่นห้ารุ่นเลย กินเบิดจักสิเฮ็ดจั่งใดแมวก็บ่แม่นแมวมีเจ้าของ แมวมันไปอยู่นำป่านำหยังมาหากิน เก้าโตเหลือจักโตนะ
ไก่น้อยมีสองตัวแต่ไก่ประมาณตัวเท่านี้นะมันมีสองตัวเห็นอยู่ตัวเดียว
แสดงว่ามันกินจักโตเทิงเบิด ป๊าด แปดโตพี่น้องได้ยินแต่เสียง แมวมันบ่แม่นน้อยน้อยโตเดะ
แม่ไม่รู้ว่าอันนั้นไม่แตกเลย
ฮะ
แนวใส่น้ำก็แตก
แนวใส่น้ำ
มันแตกยังไงวุ
มันไหลคุบเลยบ่ ป๊าดพี่น้องแนวใส่น้ำแตกงุนเบิดบัดนี้ นี่แม่นี่บ่ที่ว่าเก้าโต แม่นี่เก้าโตเหลือโตเดียว โอ้ตายเลยเบิดปัญญาก็บอกแล้วว่าอย่าเลี้ยง เบิดคำสิเว้า เบิ่ง มันเข้าไปแบบใดบุนี่ แนงบ่ได้เอาใส่ในกรงบ่
บ่ไง
อันนี้หมู่ใดซั้นนี่
อ่ะเอามาใหม่ไก่ตี
ได้มาใหม่ไก่ตีว่าซั้นว่า ต้องเฮ็ดคอกดีดี บอกคันเฮ็ดคอกบ่ดีแม่ว่าอย่าเลี้ยง มันบ่ม่อมปากแมว
เฮ็ดเหรอ
แม่ก็บอกอยู่บ่แม่นว่าบ่บอก
มันไปหามไก่มันไข่ได้ตี
ตายเบิดบ่ยัง เอาผ้าปูคือมีสองอันได้มาแต่ไสอันหนึ่ง
โอ้โห
เออคือบ่เฮ็ดไว้ดีดีคือเอาจองเอาเหยาะจั่งซั้น
อันมันอันนั้นตากไว้นิดนึงเอาไว้นี่มันสิโอ้แม่ไก่มันขึ้นหลังมันขึ้นหลังแม่มัน
เหลือตัวเดียวเฮ็ดบาปเฮ็ดเวรงอก
เฮ้ยแม่มันขึ้นหลังเท่แท้
ส่ำเลี้ยงไว้ให้มันมากิน เบิ่งนกก็พอนก
เหมือนมันรอเวลาให้ไก่
ผู้ใดมีสูตรบอกแหน่พี่น้อง
แม่มันรอเวลาให้ไก่มันใหญ่หน่อยหนึ่งอะ
นกพิราบเต็มเรือน หันมาทางล่างก็แมว เทิงบ้านก็นกพิราบ เบิดปัญญา เบิ่งเขาขี่หลังแม่เขายังตัวเดียวเฮ็ดบาปเนาะสู เบิ่ง
เสีย
ตัวนั้นเบาะไป ตัวอยู่เตาแก๊สน่ะ
บ่รู้ มันมีพิง
นี่ก็ <coughs> อันนี้เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง
ที่ว่า มันเป็นแมวอยู่บ่
มึงว่ามันสิเป็นหยังคัน
แมวมันมีไงอันนั้นเสียกันจริง
มึงเห็นแมวตัวใหญ่ๆบ่
แมวกูเคยสีสมมันนะนะ
ไหน
แมวปลอมมัน
นั่นดิอยู่อยู่ศาลพระภูมิพี่น้องนั่น นั่นละ หลายแฮงแมวจักแมวไผเป็นแมวไผ
หลายเบี้ยไม่สีเดียว
เอาเปิดเบิ่ง
แป๊บนึง โอ้ยรถเนี่ยสีเหลืองเนาะที่ต้มกินซาไก่หน่อย
ตะลิโตนสูเอาเขา <laughs> เอาไก่ขังไว้ในตู้
เริ่มบ่แล้ว
ตามมีตามเกิดฮะ
เริ่มบ่แล้ว
เอาบ่แล้วแน่มันสิมมปากแมวบ่
ตัวไข่หน่วยนี่มันเน่าแล้ว นำมาฝาก
เสี่ยงดีๆเด้อสูเด้อ เนี่ยมันหายใจบ่ออกดินั่น บ่มันเอาไก่ไปไว้ในตู้ แล้วก็ขี้เนี่ยเอาออกมันจะขี้
ตัวตึงในดินี่เหลืออยู่ตัวเดียวอะ แต่ก่อนมันมีเจ็ดตัวกันเลยนี่เหลืออยู่ตัวเดียว ตัวนั้นเหลืออยู่สองเลย
แต่ก่อนอันนี้เป็นตู้กับข้าวซึ่งเป็นตู้อุปกรณ์จักแม่นหยังเป็นหยัง พู้นมิชลินนอนในตู้กับข้าว โอ้ยเมื่อยนำแมวเฮ็ดจั่งใดดอกหมดปัญญาแล้ว มันบ่แม่นแมวเราเนาะจักแมวไผ อีกอย่างก็มันก็อยู่บริเวณบ้านเจ้าของเนาะ แต่ว่ามันก็มาคือเก่ามันดื้อ รุ่นใดก็บ่ยัง อุ่นต้องจ้างเขามาเฮ็ดคอกไว้ดีดีแล้วบัดนี้ มันบ่มีไม้นำนะ มันเคลียร์พื้นที่บ่ทันได้ได้ อุ่นอยากมีเงินสิอ้อมกำแพงให้เบิด ก็สิเฮ็ดมุมใดมุมหนึ่ง ต้องเอาอั่นยกกระท่อมไก่ออกแล้วเอารถไถดันดินหมู่นั้นไปมุมพู้นไล่มาไล่มา หม้องนี้ก็สิได้เฮ็ดห้อง หม้องนี้เฮ็ดห้องหม้องนี้ก็สิเฮ็ดห้อง เฮ็ดห้องไว้ให้ คนขับรถ เอาดินมาถมอีก
เอาไว้ในกรงก็บ่ปลอดภัย
ฮะ
ปล่อยก็บ่ได้ เอาไว้ในกรงมันเป็นขี้ขลาดเฮ็ดยาก ไก่ไก่อยากไม่ใส่หรอ
โอ้ย เมื่อย เมื่อยใจ
ซุ่มก็ปล่อยไก่บ่ได้ ตีไก่ซุ่ม
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า จับโจรบ่ได้ จับฆาตกรบ่ได้พี่น้อง ฆาตกรหายแล้ว แต่สันนิษฐานว่าเป็นแมว แต่บ่รู้ว่ามันแม่นหรือบ่แม่น แต่มันก็มีแต่แมวเนาะ
โอ้แมวเป็นสิบสิบตัวแถวนี้
ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ผู้ใดมีสูตรก็มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดกับสัตว์หมู่นี้ บ๊ายบายค่ะ